เผยความอึดแบตเตอรี่ของ iPhone 12 Pro ใช้งานต่อเนื่องได้เกือบ 10 ชั่วโมง เผยรายชื่อ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ผ่านการรับรองจากกสทช แล้ว DXOMARK เพิ่มคะแนนรีวิวหน้าจอ Galaxy Note 20 Ultra เป็นมือถือที่ดีที่สุดในโลก Apple ถอดแอป Apple TV Remote ออกไปจาก Apple Store โดยไม่มีการประกาศใดๆ Apple ปล่อยอัปเดต iOS 14.1 และ OS 14.1 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้งานทั่วไปแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า เผยความอึดแบตเตอรี่ของ iPhone 12 Pro ใช้ต่อเนื่องได้เกือบ 10 ชั่วโมง แต่เปิด 5G แล้วสูบแบตกว่า หลายๆคนน่าจะพอเห็นการรีวิว iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ล็อตแรกของเหล่า tech blogger และยูทูบเบอร์ของประเทศนอกกันไปบ้างแล้ว โดยไฮไลท์หลักๆของรีวิวครั้งนี้คือ สื่อนอกทำการทดสอบความอึดแบตเตอรี่ของ iPhone 12 Pro พบว่าใช้ 5G แล้วกินแบตกว่าเปิด 4G ทอมไกคือสื่อนอกที่เป็นคนทดสอบความอึดของแบตเตอรี่ iPhone 12 Pro ในครั้งนี้ ซึ่งวิธีที่พวกเขาใช้ทดสอบในครั้งนี้ก็คือ จะเปิดความสว่างจอของ iPhone 12 Pro เอาไว้ที่ 150 นิต และรีเฟรชหน้าเว็บทุกๆ 30 วินาที ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าแบตจะหมด แน่นอนว่าจะทดสอบทั้งตอนที่เปิดใช้งานแต่ 4G และตอนที่เปิดใช้งานแต่ 5G โดยผลทดสอบก็ออกมาตามนี้ iPhone 12 Pro เปิด 4G จะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 9 ชั่วโมง 6 นาที iPhone 12 Pro เมื่อเปิด 5G จะใช้งานได้ต่อเนื่อง 8 ชั่วโมง 25 นาที ซึ่งจากผลลัพธ์จะเห็นว่าพอเปิดใช้งาน 5G แล้ว iPhone 12 Pro จะกินแบตเตอรี่มากกว่าเดิมอยู่ที่ราวๆ 20% เลยทีเดียว และเมื่อเปรียบเทียบกับ iPhone 11 และ iPhone 11 Pro ในการทดสอบแบบเดียวกัน ในวงเล็บแต่เป็นแบบเปิด 4G สมาร์ทโฟน 2 รุ่นดังกล่าวจะทำผลงานออกมาได้ดีกว่า 11.16 ชั่วโมง และ 10.24 ชั่วโมง ตามลำดับ โดยทอมไกด์รายงานว่าเมื่อเปรียบเทียบกับมือถือเรือธงของฝั่ง Android แล้ว เทคโนโลยี 5G ในเรื่องของการสูบแบตของ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ยังตามหลังอยู่ 1 ก้าวด้วยกัน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทาง Apple ก็ทราบปัญหานี้เป็นอย่างดี เพราะพวกเขาใส่ฟีเจอร์ Smart Data Mode เข้าไปไว้ใน iPhone 12 และ iPhone 12 Pro โดยฟีเจอร์นี้จะคอยสลับใช้งาน 5G 4G LTE แบบอัตโนมัติ ดูว่าเวลาไหนควรใช้การเชื่อมต่อแบบไหน เพื่อได้มาซึ่งการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานที่สุด นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าความจุแบตเตอรี่ของ iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น จะมีขนาดเล็กกว่าเดิม เมื่อเทียบกับซีรีส์ iPhone 11 ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว ที่มาทอมไกด์ผ่าน MacRumors และข่าวต่อมาเลยนะครับกับข่าวดีย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดมีข้อมูลหลุดออกมาแล้วว่า ตอนนี้ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ได้ผ่านการรับรองของกสทช อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ในข้อมูลที่ปรากฏในฐานระบบของกสทช นั้น iPhone 12 ถูกใช้รหัส A2403 และ iPhone 12 Pro รหัส A2407 ในการขออนุญาต โดยกำหนดการวางจำหน่ายจากข้อมูลจากแหล่งข่าววงใน คาดว่าทั้งสองรุ่นเตรียมวางจำหน่ายในไทยเร็วๆนี้ ส่วนเรื่องราคายังไม่มีข้อมูลชัดเจน แต่คาดว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ อัปเดต 22 ตุลาคม 2020 DXOMARK สำนักงานรีวิวกล้องสมาร์ทโฟนและกล้องโปรเจ้าดัง วัดคะแนนล่าสุดบอกว่า Galaxy Note 20 Ultra เป็นมือถือจอดีที่สุดในโลก DXOMARK ล่าสุดมีการปรับปรุงการให้คะแนนกล้องสมาร์ทโฟนใหม่ และมีการเพิ่มการวัดคุณภาพหน้าจอเข้ามาใหม่ด้วยทำให้ตอนนี้ DXOMARK แทบจะวัดคุณภาพทุกอย่างในสมาร์ทโฟนแล้ว กล้องหลังกล้องหน้า เสียงและหน้าจอ รูปการวัดคะแนนหน้าจอของ DXOMARK นี่คือ 9 รายชื่อสมาร์ทโฟนหน้าจอเทพตามลำดับ จากมากไปหาน้อยที่ทำการวัดผล ซึ่งในการเปิดชาร์ตคะแนนใหม่ทาง DXOMARK ก็ได้เลือกสมาร์ทโฟนหลากหลายรุ่น และแบรนด์ระดับใกล้เคียงกันมาวัดผลคะแนน จนทำให้ตอนนี้ Samsung Galaxy Note 20 Ultra กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอเทพที่สุดในโลกณตอนนี้ ส่วนในการวัดคะแนน DXOMARK จะมีลักษณะและรูปแบบการวัดคะแนนเฉพาะตัว เพื่อความแฟร์ในการวัดคะแนน และในส่วนของการวัดคะแนนหน้าจอแบ่งออกเป็นการวัดทั้งหมด 6 ส่วน ความสามารถในการอ่านในวงเล็บเนื้อหาบนหน้าจอ สีสัน วิดีโอ ความเคลื่อนไหว การสัมผัส artifact ของภาพ รีวิวต้นฉบับของหน้าจอ Samsung Galaxy Note 20 Ultra รูปแบบวัดคะแนนกล้องใหม่ DXOMARK ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการวัดคะแนนกล้องของสมาร์ทโฟนใหม่ เน้นแสดงภาพจากการถ่ายให้เห็นในรีวิวมากขึ้น DXOMARK บอกว่าการให้คนดูเห็นภาพจากกล้องเยอะๆ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลต่อความประทับใจของคนดูต่อมือถือเครื่องนั้นๆด้วย นอกจากนี้จะมีการเพิ่มหัวข้อในการวัดคะแนนอย่างภาพจากเลนส์วายและเลนส์ tele จากที่เคยเห็นหัวข้อย่อยของการวัดภาพนิ่งเฉยๆ ก็หยิบออกมาเป็นหัวข้อใหญ่ซูมด้วย เพราะเขาให้ความสำคัญพอๆกับภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว สรุปผลคะแนนในรูปแบบใหม่ โดยรูปแบบการวัดคะแนนใหม่นี้มีผลต่อคะแนนของเครื่องที่เพิ่งจะมีการวัดไปในระยะหนึ่ง ได้มีการหยิบเอามา test ใหม่บ้างแล้วหลายๆรุ่น ซึ่งสมาร์ทโฟนที่มีคะแนนสูงสุดในชาร์ตกล้องถ่ายภาพ ก็ยังคงเป็น Xiaomi Mi 10 Ultra เช่นเดิม ส่วนในสมาร์ทโฟนบางตัวก็มีการลดคะแนนลงไปบ้าง จากการปรับปรุงรูปแบบการวัดคะแนนใหม่อย่าง Google Pixel 4 และ Samsung Galaxy S20 Ultra ด้วย ส่วน iPhone 11 Pro Max นั้นได้คะแนนเพิ่มมาจากเดิมเยอะพอสมควร ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ อัปเดต 21 ตุลาคม 2020 Apple ถอดแอป Apple TV Remote ออกจาก Apple Store แล้ว ใช้งานผ่าน Control Center แทน ซึ่งแอปนี้ใช้สำหรับควบคุม Apple TV ผ่าน iPhone หรือ iPad ทำได้เหมือนการใช้รีโมทควบคุม การถอดแอปนี้ออกไปไม่ได้ทำให้ผู้ใช้ iPhone iPad มีปัญหาแต่อย่างใด เนื่องจาก Apple ใส่คุณสมบัติ Apple TV Remote เข้าไปเป็นพื้นฐานตั้งแต่ iOS 12 แล้ว โดยสามารถเพิ่มคำสั่งในการ Control Center ศูนย์ควบคุม เอกสารสนับสนุนล่าสุด Apple ก็ระบุว่าการควบคุม Apple TV Remote ให้ทำผ่าน Control Center โดยไม่พูดถึงการดาวน์โหลดแอปแยกแต่อย่างใด ที่มา 9to5Mac Apple ปล่อยอัปเดต iOS 14.1 และ iPadOS 14.1 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้งานทั่วไปแล้ว เพิ่มฟีเจอร์อะไรมาบ้าง มาดูกัน iOS 14.1 มีการปรับปรุงและแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ สำหรับ iPhone เพิ่มการรองรับการเล่นวิดีโอ HDR 10 บิต และแก้ไขในแอปรูปภาพสำหรับ iPhone 8 ขึ้นไป จัดการปัญหาที่ทำให้วิดเจ็ตโฟลเดอร์และไอคอนบางรายการแสดงในขนาดที่ลดลงบนหน้าจอโฮม จัดการปัญหาที่อาจจะทำให้การลากวิดเจ็ตบนหน้าจอโฮมลบแอปจากโฟลเดอร์ แก้ไขปัญหาที่ทำให้อีเมลบางฉบับในแอปเมลถูกส่งจากนามแฝงที่ไม่ถูกต้อง แก้ไขปัญหาอาจทำให้สายโทรเข้าไม่สามารถแสดงข้อมูลภูมิภาคได้ แก้ไขปัญหาบนอุปกรณ์บางเครื่องที่อาจจะทำให้การเลือกโหมดแสดงผลแบบซูมและรหัสตัวอักษรและตัวเลขส่งผลให้ปุ่มโทรฉุกเฉินบนหน้าจอล็อกซ่อนทับกับช่องป้อนข้อความ จัดการปัญหาที่ทำให้ในบางครั้งผู้ใช้บางรายไม่สามารถดาวน์โหลดหรือเพิ่มเพลงไปยังคลังของตนได้ในระหว่างดูอัลบั้มหรือเพลย์ลิสต์ แก้ไขปัญหาที่อาจจะทำให้ไม่สามารถแสดงเลขศูนย์ในแอปเครื่องคิดเลขได้ แก้ไขปัญหาที่อาจจะทำให้วิดีโอที่มีการสตรีมถูกลดความละเอียดชั่วคราวเมื่อเริ่มเล่น แก้ไขปัญหาที่ทำให้ไม่สามารถตั้งค่า Apple Watch ของสมาชิกครอบครัวสำหรับผู้ใช้บางรายได้ แก้ไขปัญหาที่ทำให้วัสดุตัวเรือนของ Apple Watch แสดงในแอป Apple Watch อย่างไม่ถูกต้อง จัดการปัญหาในแอปไฟล์ที่อาจจะทำให้ผู้ให้บริการคลาวด์ที่มีการจัดการ MDM บางรายแสดงเนื้อหาไม่ถูกต้องว่าไม่พร้อมใช้งาน ปรับปรุงความเข้ากันได้กับจุดเข้าถึงสัญญาณไร้สายของ Ubiquiti iPadOS 14.1 มีการปรับปรุงและแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆสำหรับ iPad เพิ่มการรองรับการเล่นวิดีโอ HDR แบบ 10 บิต และแก้ไขในแอปรูปภาพสำหรับ iPad Pro รุ่น 12.9 นิ้ว รุ่นที่ 2 ขึ้นไป iPad Pro รุ่น 11 นิ้ว iPad Pro รุ่น 10.5 นิ้ว iPad Air รุ่นที่ 3 ขึ้นไป และ iPad mini รุ่นที่ 5 จัดการปัญหาทำให้วิดเจ็ตโฟลเดอร์และไอคอนบางรายการแสดงในขนาดลดลงบนหน้าจอโฮม แก้ไขปัญหาที่ทำให้อีเมลบางฉบับในแอปเมลถูกส่งจากนามแฝงที่ไม่ถูกต้อง จัดการปัญหาที่ทำให้บางครั้งผู้ใช้บางรายไม่สามารถดาวน์โหลดหรือเพิ่มเพลงไปยังคลังของตนได้ในระหว่างดูอัลบั้มหรือเพลย์ลิสต์แก้ไขปัญหาที่อาจจะทำให้วิดีโอที่มีการสตรีมถูกลดความละเอียดชั่วคราวเมื่อเริ่มเล่น จัดการปัญหาในแอปไฟล์ที่อาจจะทำให้ผู้ให้บริการคลาวด์มีการจัดการ MDM บางรายแสดงเนื้อหาอย่างไม่ถูกต้องว่าไม่พร้อมใช้งาน สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone และ iPad อยู่ ก็สามารถเข้าไปเช็คอัปเดตกันได้แล้ววันนี้สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหาความปลอดภัยของรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ของ Apple เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์เว็บ support.apple.com/th-th/ht201222 ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าววงการมือถือข่าวไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ